สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน บายรีซีฟ ตัวนี้นะครับ flysky ia หก นะครับ ไม่มีตัว B นะครับ เป็นตัว Case on นะครับ ทีนี้มีสายบายเส้นหนึ่งกับวิทยุ flysky i หก x นะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ เอาสายบายครับ เสียบตรงช่อง B แล้วก็ วี ซี ซี นะครับ ช่องบนสุดนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ขั้นตอนที่สอง เอาแบตนะครับ เสียบช่องไหนก็ได้ครับ ทีนี้ไฟมันจะกระพริบนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้จับคู่กับรีโมทนะครับ ทีนี้มาที่รีโมท ให้กดปุ่มบายค้างไว้นะครับ สังเกตว่าไฟมันจะเปลี่ยนสถานะนะครับ กดปุ่มบายนะครับ แล้วก็เปิดรีโมท อ่า เห็นไหม มัน มันกระพริบทีๆแล้ว ทีนี้ก็บายกันเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ปิดรีโมทได้เลยครับ แล้วก็ถอดสายบาย ถอดแบต ทีนี้ลองเสียบเข้าไปใหม่ นี่มาเปิดวิทยุดูนะครับ ไฟมันจะติดค้าง อ่า โอเคนะครับ ไฟติดค้างแล้ว ก็ขึ้นว่า อาร์ เอ็กซ์ มีแบตกี่โวลต์นะครับ แล้วก็ความแรงสัญญาณนะครับ โอเคครับ